ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้ก็มาเล่นนะครับอีกแล้ว วันนี้ก็จะมาทัวร์พามาทัวร์มินิเกม
โอ้ย
สำคัญ แล้วก็จะพามาทัวร์มินิเกม
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยพูดมาก
เฮ้ยเต
มีด่านนอน
เฮ้ย นี่มันใหญ่กับมือยกเตชัดๆเลย
ก็รอแป๊บ
เฮ้ยสตีฟกำลังตุยตูดอ่ะยืดยืดยืด มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยเราติด นี่เราลืมใส่รหัสโอเค
ลืมใส่รหัสใช่ไหม เราพาไปเล่นพีพีด้วยอ่ะเราให้ดาบ
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
เอาหมวกไปด้วย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอ้าหลุด
นั่นไง คือ
โทษโทษโทษเดี๋ยวมันหลุดถ้าไม่ป้อนรหัสนานมันจะหลุดนะขอประทานโทษ เข้าใหม่เข้าใหม่ เออแล้วเมื่อกี้เราเข้าวันไหนวะ <laughs> ลืม เออใช่ A V P A P V P เพลงในเซิร์ฟนี้ก็ไปหาดูเองใน YouTube มี
เออ เดี๋ยวพาไปให้เดี๋ยวพาให้ของนะแต่มี diamond อยู่ด้วยมีแอปเปิลอยู่ด้วย
แล้วเรามี
มีเด็กดีคนนึงเว้ยมันให้เพชรแต่ให้เหล็กแต่ให้ดาบแต่อะ
เดี๋ยวเรารวยอะรวยมาเราอะเราไปขายได้เงินล้านอะ <laughs> เรารวยอะ
เฮ้ยเจ๊ขายอะไรวะ
ขายมาเราได้
ขาย
เงิน
เฮ้ยขอมั่งดี
20 อันเท่ากับ100,000มั้ง10,000มั้ง
เฮ้ยเจ๊ เฮ้ยจะขอ emerald ดิเอาเพชรไป9 อัน
เรารวย <laughs> เรารวยเอ็มมาเรามีเป็นบล็อกอะ
นี่อ่ะเดี๋ยวจะขอแค่ชุดหนึ่งก็พอละ เนี่ยนี่อยู่นี่เอาไปแล้วเอาเตยังไม่เข้าอ่ะ เข้าแล้ว
เข้าแล้ว T I N
เนี่ยเตดู
2
เตจะให้ emerald ตอนแม้ถ้าจะให้อันเนี้ยเตอ่ะจะให้อันเนี้ยเตถ้า
เรียบร้อย ไม่ เราไม่ต้องการ
เตจะให้ไหม
เราไม่รู้เอ็มมาเราแต่ที่เรารู้อ่ะมัน
เนี่ยเตเนี่ยมีดาบมีหมวกมีเพชรมีดาบเพชรเอ็ดชาร์จ
น่าจะขายได้ เพราะว่า ถ้างั้นมันจะเอาเอ็มมาโลมาทำไม
เฮ้ยเตมานี่แล้ว
เดี๋ยวในกล่องสุ่มวะ
แต่ก็ยังไม่มีนะ ที่มาเป็นค่า Wither แล้วมันได้อ่ะ อันนี้เตมาที่เรารับหน่อย
เดี๋ยว นี่คืออะไรวะ
เดี๋ยวคนมันมาโด
ก็นี่ไงในนี้ไงที่รับสุด
เออนั่นแหละ อ่ะเอาไป
เฮ้ยหลุด
อ้าว
หรือเปล่าวะหรือว่ามันดับน่าจะดับเฉยๆน่าจะดับเฉยๆถ้า
ใช่เหรอ เออ
งั้นเราก็หลุดแล้ว ดับเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่มัน
นี่ไงมาละ
เดี๋ยวแล้วจะไหน
ทิ้งไปให้แล้ว เอาไป เอาไปเอาหมวกไปด้วย
เฮ้ยนี่กล่อง
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง นั่นแหละได้แล้วได้หมวกแล้ว เอ็มเมโล
เอาไปเลย บล็อกไปเลย
แล้วมันเอาไปทำอะไรได้อะ
แล้ว
เงินเหรอ
เราก็ไม่แน่ใจทำไมไม่เก็บ จริงๆเรารวยมาโลมากก็อยากแจก
แจกทำไมวะ
กับมาโลมาก เฮ้ยเรามีกล่องสุ่มด้วย
แต่ก็ไม่แต่ไม่มีนะ
กล่องขวัญวันปีใหม่
มันต้องกดมันต้อง
ได้รับเงิน 500 บาทเอามาทำไมวะ
โอ้แต่มีเงิน 650เอาไม่รู้เอามาทำอะไร
เรามีเงินอยู่ 900 กว่า
ก็เตมา พาตะเบค่านี่หน่อยดิ
เราหิวอ่ะ
เฮ้ยมา นี่มาที่รับเหมือนเดิม แต่มีแอปเปิล
ไม่ ตัดเอาแอปเปิ้ลมาจากไหน
มีเด็กดีให้
มันแปลกอะไรไม่เด็กดีอะ
มันให้ไปร้านค้าแล้วตะไปคนแรกแล้วมันก็เข้ามาใส่ชุดก่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อเองเดี๋ยวเราไปซื้อเอง
มันใช้
มันอาจจะฟรีก็ได้ตัด
500 บาทนะต่อ5 ลูกอะ
เรามีเงินอยู่900นะ
เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนี้เต
อันนี้ก็ช็อป
นี่มารับแลอยู่นี่รับแล รับแลอยู่นี่
ทำไม
กดป้ายเด็ก็จะเข้าไปแล้ว
ที่จริงเรากดป้ายยังไงรอบทำไมมันเข้าไม่ได้วะ
นี่ไงรับแลเฮ้ยมันตีกันได้ป่าวะ
ไม่ได้ ทับอะไรอะ
ทับทีทับพี
เช็คเจ้าของที่พิมพ์
เนี่ยกลับบ้านเต้กลับบ้านพิมพ์ทับ
ทับ
P H อะไรเนี่ย
ถอย ทับ P home ทับ P home
อาเต้อะเอาแอปเปิลไปเอาไปกินอ่ะ กินเสร็จแล้วเอามาให้ตานะ เก็บ
เอ้า หาย เอ้าหาย เอ้า
อ่ะนี่ไง
ตัดถอยไปดิน้ำตัดก็เก็บ
อยู่ตรงกลางแอปเปิลเลย
เงียบเงียบอะไรดีเอาไป เดี๋ยวเราจะไปช็อปเพื่อเราจะไปซื้อของ
โอเค ทับทีเฮ้ยเต้เดี๋ยวเพิ่งกลับเดี๋ยวเพิ่งกลับ กลับเลยเหรอ แต่ก็กลับ ทับ
เฮ้ยอย่าแลก
P
H O นี่หว่า
ทับ P อะไรนะ
H O M
เว้น H
H O M E ทับ P H O M E เอ้า
ทับ
ตัด สวยเลยไง ทับ P
อ้าว แต่หยุดคลิปแล้วอ่ะ
เออช่างมัน PVP คืออะไรวะโอ้ยยไม่มีคำสั่ง ทับ
ไม่มีเงินกลับอ่ะ
P
ทับ
H
P
O M E
ทับ P เว้น H
เฮ้ยเรากลับไม่ได้
H อะไรนะ ทับ P
ทับ P H O M E
H O M
E
E
กดไอ้นั่นเลย น่ะแสดงว่าเรายังไม่มีบ้าน
เออเฮ้ยทำไมตอนนั้นจะกลับได้วะ
เดี๋ยวที่ดินหนึ่งแปลงราคา100,000เวลาจะซื้อให้ไปยื่น บน สวยนี่ไงตัด
โอ้โห
ทำไงวะเนี่ยออกเข้าใหม่ใช่ไหม
เฮ้ยเอ็มเป็น
เฮ้ยเราเจอคนเราเจอคน
ไหนอะ
นี่เปล่าวะ ไม่ใช่ ตอนนี้ไม่กล่อง
ก็เตจะขอลองตีเตหน่อยเฮ้ยกล่องนั้นมันเปิดไม่ได้มันตีกันได้ไหมไม่ได้
แล้วฉันจะกลับยังไง
เฮ้ยเตมันวางบล็อกได้ป่าวะ
ไม่ได้ เอ้ยวางได้อ้าววางไม่ได้ละ
เออไม่ได้ ออกเข้ามาเลยมั้ง
ไม่ ทับ ไม่เห็นว่ะ ทับพี่อะไรวะ
ทับ P H
ไม่ต้องตัดอย่าพิมพ์ให้มันเสียเวลา
เออแต่ก็กลับไม่ได้
ครับ P I N F O
ทับ P I N F
ครับ P
O
เดี๋ยว I N
ไม่ได้เต เช็คเจ้าของที่
นี่ไง
เช็คเจ้าของที่พิมพ์
นี่ไง เดี๋ยวอันสุดท้ายแล้วล่ะ <laughs> ครับ P อะไรวะตัด
ทับ P C C L
เดี๋ยวเราแลกอยู่
ทับ P ทับ P แล้วก็เว้น
ทับ P
C L
แล้วก็
C L แล้วก็ I M
I M
เฮ้ยไม่ใช่ A ด้วย A ตรงกลางเลยอ่ะเขียนยัง A
A
I M
I I M แล้วก็
แค่นั้นแหละ
ไม่ได้ กลับไงวะเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะทับ P เว้น I N อะไรนะ I N อะไรนะ I N อะไรนะ I N F O F
โอ้เรากลับยังไง
O
อะไร ไอ้ว่าอยู่บ้านนู้น ไม่ไหวแล้ว
ไปบ้านมาจองบ้าน
มันจองไม่ได้
นี่ไงเราขออยู่บ้าน เฮ้ยมันตรงนี้มีรอยใครเปิดประตูด้วย เฮ้ยได้กล่องของขวัญแล้วเปิด ได้ดาบ ปึ๊บ
ได้เงิน900เราได้เงิน900
เฮ้ยฉันได้ดาบ enchanted ว่ะ
เอามา เพราะเราดาบเป็นชั้นกากมาก
พอตา enchant แบบ sharpness แบบ2กับ3อ่ะ ดูดิ แรงปะล่ะ
ไหนมาดูดิ
เนี่ยเป็นแบบเนี้ยตาให้ที่ตาให้เตไปเป็นแบบเนี้ย
ไม่ใช่ เราเป็นแบบนี้ของเรามันเป็นตัว X แสดงว่าเราดีกว่า ไปละ เอาตาโยนมาให้เราทำไมช่างมันเถอะเอาไว้ใช้
เฮ้ยขอดิ
โอ๊ยทำไงดี ออกเข้าใหม่ก็ได้วะ
ยอม
เฮ้ยเราเป็นพลเมือง
คนตาก็เป็นพลเมือง
หนึ่งดาว
หนึ่งดาว
เดี๋ยวเรายังไม่ออกเลย ฮังเกอร์ขอพานทัวร์เซิร์ฟแฟงเข้าหนึ่งดิลากก่อย